รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด นะคะ ที่เรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของรอบโลกให้เข้าใจแบบง่ายๆ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากทีเดียวสำหรับคนไทยนะคะ หลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียน ให้เมืองโบราณศรีเทพในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมืองแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า สองพัน ปีค่ะ ถือเป็นมรดกโลกของประเทศไทยแห่งที่ เจ็ด ในขณะเดียวกัน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยแห่งที่ สี่ และเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ หนึ่งในสิบ แห่งของประเทศไทยนั่นเองค่ะณเวลานี้แน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนเฝ้ารอคอย มีหลายอย่างทีเดียวที่เราเห็นว่าเมืองโบราณศรีเทพทำไมถึงมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับขนาดนี้หลักๆเลยเนี่ยมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผังเมืองซึ่งถือว่ามีอัตลักษณ์แตกต่างจากที่อื่นๆในสมัยทวาราวดีนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ชื่นใจและดีใจของคนไทยอย่างมากเราสามารถที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญแล้วแน่นอนล่ะว่าถือว่าอยู่ในระดับสากลก็ว่าได้แล้วในเวลานี้นะคะยังคงมีคำตอบอีกมากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่เมืองโบราณศรีเทพให้พวกเราได้ค้นหากันแต่คำถามก็มีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันจะมีการบริหารจัดการอย่างไรในขณะเดียวกันค่ะเราสามารถที่จะเดินหน้าพิทักษ์ปกป้องอนุรักษ์และฟื้นฟูสมบัติของแผ่นดินไทยให้ลูกหลานตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ และ ห้าสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้อย่างไรบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ของเราค่ะ ดร.ธนงศักดิ์ หาญวงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านโบราณคดี และในฐานะกรรมการติดตามคืนโบราณวัตถุไทยในต่างประเทศ กลับคืนสู่ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
นี่ครับ
อาจารย์คะเรียนสอบถามหน่อยประวัติความเป็นมา และความสำคัญของเมืองโบราณศรีเทพในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยแต่เดิม มันที่กรมศิลปากรยังไม่ประกาศเขตเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นซากโบราณสถานที่หักพัง
อืม
ฮะก็ มีหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นก็ตัวปรางศรีเทพองค์ใหญ่ๆ
ค่ะ
มีประติมากรรมหินวาง พิงตามต้นไม้ใบอะไรอย่างเงี้ยฮะปกคลุมกันด้วยดินทั้งหมด
ค่ะ
ฮะ ก็ประมาณรัชกาลที่ห้าฮะกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านเสด็จขึ้นไปตรวจราชการก็เลยเข้าไปเยี่ยมชม ก็ได้ตั้งชื่อตัวโบราณสถานแห่งนี้ว่าเมืองศรีเทพ นะฮะ ก็เราก็เป็นที่รู้จักกันในสมัยพระองค์
ค่ะ
นะ
แล้วเราเห็นความสำคัญเห็นอะไรเราถึงนำเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ความสำคัญ ของศรีเทพเนี่ย มรดกโลกใช้คำว่า ตัวแทนของ เมืองสมัยทวารวดี
ค่ะ
นะ ซึ่งเมืองสมัยทวารวดีเนี่ย มันมีอยู่หลายแห่งในประเทศไทยอาจจะนับเป็นหลายร้อยแห่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เมืองที่สมบูรณ์ ที่สุดของ หลักฐาน ที่เป็นศิลปะแบบทวารวดีเนี่ย คือ เหลืออยู่ที่ศรีเทพ
ค่ะ
ที่เดียวที่ยังไม่ถูกบุกรุก มากมาย ทำให้พื้นที่เมืองโบราณ เนี่ยมันยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญตัวนี้แหละครับที่จะเป็นตัวแทน ของ เมืองโบราณในสมัยทวารวดีของประเทศไทยทั้งหมด
ค่ะคือความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ยังไงชัดๆที่ทำให้ผ่านเกณฑ์การขึ้นทะเบียนนะอาจารย์
เกณฑ์ขึ้นทะเบียนของมรดกโลกศรีเทพ
ค่ะ
มัน อยู่ในเกณฑ์ข้อที่สองกับข้อที่สาม
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ย มันเป็นเกณฑ์ที่ แสดงให้เห็นว่า เมืองโบราณแห่งนี้ ได้รับอิทธิพลจากภายนอกเข้ามา ซึ่ง วัฒนธรรมแบบทวารวดีเนี่ย เราทราบกันดีว่าได้รับวัฒนธรรมจากอินเดีย
ค่ะ
เป็นเป็นต้นแม่แบบเนี่ยนำเอาพุทธศาสนาเข้ามาในพื้นที่ นำเอาศาสนาฮินดูเข้ามาในพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เกณฑ์ในการพิจารณาของมรดกโลกข้อที่สอง มันจึงผ่านในเรื่องของ การได้รับอิทธิพลจากภายนอกแล้วพัฒนาขึ้นมา เป็นรูปแบบเฉพาะ ของตัวเองเกณฑ์ข้อสามเนี่ยศิลปะทวามันก็ยังคงอยู่ให้เห็นที่เมืองศรีเทพอยู่ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรม แบบศรีเทพ
ที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน
ค่ะ
ที่มันยัง คงเหลืออยู่จากการขุดแต่ง
ค่ะ
โบราณสถานภายใน เมืองศรีเทพที่เป็นสมัยทวารวดีเนี่ย เป็นของพุทธศาสนา อันนี้เราเห็นได้ชัดว่า มันมีอยู่แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันจึงมีความสำคัญเพราะว่า เราไม่เคยพบประติมากรรมรูปสลัก พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในในถ้ำเลยนะ
อืม
ที่ที่ยิ่งใหญ่แบบของศรีเทพ
ค่ะ
หรือธรรมรัตน์เนี่ย
ค่ะ
อาจจะ เท่าที่สำรวจในปัจจุบันนักวิชาการเชื่อว่า มีอยู่แห่งเดียว
ค่ะ
ครับที่เป็นรูปแบบของศิลปะทวารแล้วก็
อ่า
อยู่ในถ้ำ เขาธรรมรัตน์ด้วย
ค่ะอาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าดูกันในรายละเอียด เอ่อ เมืองโบราณศรีเทพ มีความเหมือนมีความแตกต่างกับมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกสามแห่งในประเทศไทยยังไงบ้าง ทั้งสุโขทัย พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ เอ่อ ที่บ้านเชียงเนาะ
ถ้าจะนับเอาอายุถ้าเราไม่เอาตามลำดับในการขอนะ
ค่ะ
คือเราขอทุกครั้งเนี่ยเกณฑ์ในการ ขอมรดกโลกมักจะเป็นเกณฑ์ข้อที่สอง
ค่ะ
กับข้อที่สาม
ค่ะ
นี่
ก็เหมือนที่เราได้มานี่แหละ ข้อสอง ข้อสาม
ใช่ก็คือ ได้รับอิทธิพลภายนอกแล้วก็ มีเอกลักษณ์โดดเด่น <coughs> บ้านเชียงอายุเก่าที่สุด
ค่ะ
ในบรรดามรดกโลกทั้งหมด แล้วก็ที่เด่นชัดที่สุดบ้านเชียงที่ได้ ก็คือลวดลาย
อ่า
ของภาชนะดินเผา
เครื่องปั้นดินเผาใช่
ที่มีลาย เป็นลายมือของเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ลวดลายเลขาคณิตลายอะไรต่างๆซึ่งชั้นดิน
ค่ะ
ที่มีลวดลายเขียนสีพวกมากๆเนี่ย มันพบ กระจายอยู่แพร่หลาย
ค่ะ
ในในเขตลุ่มน้ำสงครามก็คือ อุดร สกลนคร กลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
ที่ไล่ลงมาถึงขอนแก่นถึงอะไรก็คงจะมีบ้าง การแพร่หลายกลุ่มนี้แหละที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่ง เกณฑ์มรดกโลกเขาก็ถือว่าอืมเป็นลักษณะที่โดดเด่น
ค่ะ
ที่สุดซึ่ง ไม่พบที่ไหนเลยเหมือนกันนะ
แล้วของที่สุโขทัยกับพระนครศรีอยุธยาล่ะอาจารย์
อันนี้พอมาถึง ช่วงสมัยประวัติศาสตร์ เราขอครั้งแรกก็คือที่สุโขทัย
ค่ะ
สุโขทัยเนี่ย เกณฑ์ ข้อหนึ่งเนี่ยประเทศไทยแทบจะไม่มีที่ไหนอีกเลยนอกจากสุโขทัย คือ เจอปุ๊บก็ตะลึงอ่ะ
ค่ะ คืออะไรอาจารย์
มันเป็นดงเจดีย์ที่มีรูปแบบเฉพาะตัว แต่ประเทศไทยขอในแง่ของ เมือง สุโขทัยและเมืองบริวาร
อ่า
รูปแบบเฉพาะตัวเนี่ย มันไปปรากฏไม่ใช่ปรากฏเฉพาะที่สุโขทัยที่เดียว
ค่ะ
มันไปปรากฏที่เมืองบริวารอย่างเช่นพิษณุโลก กำแพงเพชร
ค่ะ
พวกอย่างเงี้ย รูปแบบเจดีย์ที่ เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่พัฒนาจาก ศิลปะแบบของขอมนะแล้วกับลาวที่ปนกัน แล้วก็เป็นทรงบัวเหลี่ยมขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลักษณะที่เด่นชัดที่สุดที่เรา เห็นว่าว่ามันให้อิทธิพล มาแม้กระทั่งถึง อยุธยานะ หลายๆหลังเนี่ยที่ก็สร้างรูปแบบเจดีย์เหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ
ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ เรามันไม่พบเห็นที่ไหนอ่ะ
อืม
<laughs> เข้าไปปุ๊บมันมันตะลึงเลยว่าโอ้นี่คือสุโขทัยเห็นปุ๊บรู้เลยว่าคือสุโขทัย
ค่ะ
ซึ่งมันผ่านได้ง่ายส่วนอยุธยา ไม่ได้ขอแบบเกณฑ์ข้อหนึ่งสุโขทัยถึงแม้จะเป็นเมืองเหมือนกันนะ แต่เรามาขอในเกณฑ์ของข้อที่ สองข้อสามเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองโบราณ ที่ มันมีความหลากหลายมากกว่าสุโขทัยแล้ว เพราะว่ามันมีอิทธิพลภายนอกเข้ามาเยอะต่างชาติ มันเป็นเมืองการค้าขนาดใหญ่
ค่ะ
เป็นตัวแทนการค้าขาย ของของบริเวณภาคกลางของประเทศเลยก็ได้ เพราะเราจะพบเห็นหลักฐานจารึกหลักฐานเอกสาร มีของทุกชาติเลยที่เข้ามาทั้งโปรตุเกสฮอลแลนด์
ค่ะ
เรียกว่ามาครบถ้วนหมดอะทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนทั้งอะไร ซึ่งมีมากกว่าสุโขทัยเยอะมาก
ค่ะ
เพราะจุดเด่น ในการค้าขาย นี่เป็นการเป็นเมืองโบราณ ที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายของอยุธยา
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเมืองโบราณศรีเทพยังมีประวัติศาสตร์อะไรที่น่าค้นหาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
จึงเป็นจุดเด่น ศรีเทพ เมื่อพูดถึงหลักฐานประวัติศาสตร์ ต้องยอมรับว่าการทำงานของของกรมศิลปากรปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ตั้งอุทยานประวัติศาสตร์ขึ้นมาเนี่ย งบประมาณ ที่ได้ในการดูแล ตัวเมืองโบราณศรีเทพก่อนที่จะเป็นมรดกโลกเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เป็น ลักษณะเป็นขอเป็นประจำปีซึ่ง การทำงานทางโบราณคดีเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกเพราะว่า
อืม
โบราณสถานภายในเมืองศรีเทพเนี่ย มันมีเยอะมาก
ค่ะ
มีถึงเกือบเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ หลังขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราทำงานได้แค่ไม่กี่หลังเอง
ค่ะ
ก็ได้มรดกโลกแล้ว <laughs> มันก็จำเป็นที่
งบประมาณน่าจะต้องเพิ่มขึ้น
<laughs> มันจำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตอบคำถามได้ชัดเจน เพื่อที่จะให้ทัน กับ สิ่งต่างๆที่มันสูญหายไปจากตัวเมืองโบราณศรีเทพ
ค่ะ
นะฮะ
สิ่งที่หายไปมีโบราณวัตถุด้วย ไปอยู่ต่างประเทศก็จำนวนไม่น้อย มีโอกาสที่เราจะได้กลับคืนมาไหมคะอาจารย์ แล้วจะมีวิธีการไหน
ศรีเทพเนี่ยมันเป็น เนื่องจากว่ามันเป็นเมืองที่ ห่างไกลจากชุมชนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
มันเป็นแค่หมู่บ้านบ้านหนึ่งของอำเภอวิเชียรบุรีก่อนที่จะเป็นตัวอำเภอศรีเทพนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนเข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่ นอกจากเขาจะ ประกอบอาชีพโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับเมืองโบราณทั่วๆไปก็คือมีกลุ่ม ที่ขุดหาโบราณวัตถุ
อืม
ที่จะขาย เพราะการหาโบราณวัตถุที่ขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเมืองโบราณสมัยก่อน เอ่อสมัย ทวารวดีในศรีเทพก็ดีหรือชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่อยู่ทั้งนอกเมืองในเมืองศรีเทพเนี่ย มันก็ ถูกลักขุดหาโบราณวัตถุหมดกลุ่มที่ค้าขายโบราณวัตถุเนี่ย เอ่อลักลอบพุทธรูป เอ่อเทวรูปอย่างเช่นพุทธรูปเนี่ย ที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างชาตินะค่อนข้างจะสำคัญนะ ก็เป็นหนึ่งในโบราณวัตถุที่คณะติดตามคืนโบราณวัตถุเนี่ยกำลังที่จะ ดำเนินการ ติดตามคืนแล้วก็ส่งหนังสือออกไปทวง
ค่ะ
นะครับ
พอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแบบนี้แล้วมีโอกาสที่จะได้คืนง่ายขึ้นไหมคะ
โบราณวัตถุ ที่ที่ขุด เอ่อมันยังมีชุดหนึ่งที่สำคัญนะก็คือตัวแผ่นทองแผ่นดุนทอง
ค่ะ
ไอ้พวกนี้เป็นแผ่นดุนทองรูปพุทธรูป
อา
รูป พระนารายณ์
ค่ะ
อย่างนี้ กลุ่มชุดนี้ อันที่จริงเนี่ย คณะติดตามคืนเนี่ยก็ได้ทำหนังสือทวงคืนแล้ว แต่ว่า ความยากง่าย สัมพันธ์กับมรดกโลกไหม
อืม
ผมคิดว่า เอ่อมันอาจจะ ความจริงมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะแต่ว่า
ไม่ได้ง่ายขึ้นไม่ได้ยากขึ้นในการทวงคืน
ใช่แต่ว่าโดยความสำนึกของคนทั่วโลก
ค่ะ
นึกออกไหมเมื่อก่อนไม่ได้เป็นมรดกโลกมันก็เป็นแค่ของคนไทยอะ
ค่ะ
ชาวต่างประเทศเขาจะไปสนใจอะไรกับ กับของ ของคนไทยไม่ไม่ใช่ของวัฒนธรรมของเขาที่เขาจะศึกษาแต่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตาม
ค่ะ
ที่มันมันมีความสำคัญในระดับโลกนั่นหมายถึงว่า มันเป็นสมบัติ ของคนทั่วโลกที่จะร่วมกันดูแลแล้ว
ค่ะ เขาเลยอยากเก็บไว้ใหญ่เลย
มิ มิ ผมว่ามิติ เนี่ยมันอาจจะเป็น มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ในในเรื่องของ ความละอายที่จะเก็บ
ค่ะ
โบราณวัตถุเหล่านี้ไว้
เราหวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่เอาเป็นว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ช่วงแรกที่เราคุยกันแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันกับอาจารย์ต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อเราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแล้วสำหรับเมืองโบราณศรีเทพตอนนี้เกิดคำถามขึ้นมาแล้วเราจะบริหารจัดการอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเราจะมีการปกป้องอนุรักษ์ฟื้นฟูเพื่อที่จะให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นสมบัติของชาติแล้วตกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไรบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า
ก็ ใช่ครับ ใช่
The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่แปดเพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าใบนี้เลยค่ะเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าเมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่เท่าไหร่ของประเทศไทยคะระหว่างข้อหนึ่งแห่งที่สี่หรือข้อสองแห่งที่ห้าทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรานั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะท่านดร.ทนงศักดิ์ หาญวงศ์เพื่อที่จะให้ The Key ของเรามาช่วย unlock ในสิ่งที่เรายังคงค้างคาใจอยู่ในเมื่อ ศรีเทพขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกวัฒนธรรมแล้วเราจะสร้างให้คนไทยอ่ะรู้สึกถึงคุณค่าและความตระหนักรู้ในสิ่งที่เรามีได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ง่ายมากเลยสำหรับการตระหนักรู้ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเข้าใจว่า โบราณวัตถุโบราณสถานที่มันถูกทำลาย
ค่ะ
ไปจาก เมือง มันก็คือการทำลายหลักฐานที่เราจะสามารถศึกษา ทางประวัติศาสตร์โบราณคดี แล้วก็เอาหลักฐานเหล่านี้ไปต่อยอดพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าคนตระหนักรู้ตรงนี้ มันก็จะช่วยกันรักษา ทั้งโบราณวัตถุโบราณสถานโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิต ที่เขาอยู่กับตัวโบราณสถานนั้นได้ดีขึ้น แต่ความขัดแย้ง ระหว่าง ชุมชน กับตัวโบราณสถานเนี่ยมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ
ค่ะ อืม
ในตัวโบราณสถาน
ค่ะ
เราก็แก้ไขปัญหานั้นโดยการ ลดความขัดแย้งนั้น ซึ่งมันก็มีมาตรการหลายมาตรการหรือกลไกหลายกลไกที่จะแก้ไขปัญหานั้น ถ้าหากเรา ได้ยินหรือได้รับฟังจาก กรมศิลปากรก็ดี ซึ่งนโยบายของท่านอธิบดีกรมศิลปากรณปัจจุบันเนี่ย ก็จะลดความขัดแย้งตรงนั้นลง
ค่ะ
คือด้วยการเจรจา ของ ชุมชนกับตัวเมืองโบราณศรีเทพ อย่างนี้ฮะหรือกลไกอื่นๆ ที่เป็น ของ ส่วนราชการ ของเพชรบูรณ์ของพวกผังเมืองก็ดีเนี่ย ก็กำหนดรัศมีสองกิโลเมตรห้ามก่อสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆที่มีความสูงเกินสิบเมตรซึ่งผังเมืองนี้ก็กำหนด อยู่ในตัวโบราณสถานศรีเทพอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือถมอรัฐ
ค่ะ
อย่างนี้ก็มีกฎหมายสปก.กฎหมายอะไรต่อมีอะไรให้ทำกินหรือให้ทำ ประโยชน์ในที่ดิน ที่ไม่ทำให้โบราณสถานหรือภูเขาเหล่านั้นเสื่อมค่า อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะซึ่งก็มาตรการเหล่านี้ผมว่า มันก็ อยู่ที่ ชุมชนจะ คุยแล้วก็รู้เรื่องหรือไม่เท่านั้นเอง
อืมอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าลงกันในรายละเอียดเนาะวิธีการที่เราจะบริหารจัดการเพื่อที่จะเป็นการปกป้อง
ครับ
อนุรักษ์ฟื้นฟู มรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้ เพื่อที่จะให้เป็นสมบัติชาติสมบัติแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด จะได้เป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงได้บ้าง
มันแยกกันสอง สองประเด็นก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเป็นส่วนราชการ
ค่ะ
ซึ่งกรมศิลปากรมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
ค่ะ
ในการดูแลอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพให้คงอยู่และก็ยั่งยืน โดย มีงบประมาณส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการตามแผน
ค่ะ
ที่ ได้เสนอไว้กับมรดกโลกนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการอนุรักษ์ตัว โบราณสถาน มีการศึกษา
อืม
มีการเผยแพร่ ซึ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว ของส่วนราชการที่
ค่ะ
มีหน้าที่รับผิดชอบ ส่วนที่สองก็คือทำยังไงให้ มีความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในระดับท้องถิ่น
ค่ะ
อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุด ในการที่จะสร้างแล้วก็จูงใจให้คนในท้องถิ่นเนี่ย มีความรักและห่วงแหนกับตัวโบราณสถานที่เขา ร่วมอยู่อาศัยนั้น
ค่ะ
อันนี้คงจะต้อง สร้างความเข้าใจและตระหนักรู้ให้มากที่สุด เพื่อที่ให้ชุมชนช่วยกัน ไม่บุกรุกไม่ทำลายตัวโบราณสถานอีก
ค่ะ ต้องสร้างความเข้าใจเนาะ เพราะพอเขาเข้าใจปุ๊บเปิดใจรับ
ใช่ครับ
เขาก็พร้อมที่จะทำตาม
ใช่ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันอย่างที่เราทราบอะค่ะว่ากว่าเมืองโบราณศรีเทพจะได้รับการขึ้นทะเบียนรอกันมา สี่ ปี ยิ่งถ้าเกิดนับกันตั้งแต่มรดกทางวัฒนธรรมแห่งที่สามของประเทศไทยจนถึงตอนนี้ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่ายังมีโบราณสถานอันทรงคุณค่าของประเทศไทยอีกกี่แห่งคะที่เรากำลังรอลุ้นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีก
เนื่องจากว่าในการประชุม มรดกโลก ก็ให้หนึ่ง ปีต่อครั้ง
ค่ะ
แล้วก็แต่ละประเทศเสนอได้แค่แห่งเดียว
ค่ะ
นะประเทศไทยเนี่ยเตรียมเอกสารเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีอยู่หลายแห่งนะ
ค่ะ
แต่แห่งที่สำคัญที่สุดที่จะเสนอพร้อมที่จะเสนอปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็คือภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
ซึ่งเสนอในลักษณะเด่น คือเป็นตัวแทนของเมือง โบราณที่ มีใบเสมาหิน
ค่ะ
ในสมัยทวารวดีเนี่ยที่เป็นลักษณะเด่นแล้วยังคงอยู่และหาดูได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฟังแล้วกัน ปีหน้าจะมีลุ้นข่าวดีให้เราได้ดีใจและภาคภูมิใจเหมือนกับเมืองโบราณศรีเทพนี้อีกหรือไม่ วันนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
อย่างที่ท่านอาจารย์บอกไว้ค่ะคุณผู้ชมคะว่าเราจะได้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมสำหรับเมืองโบราณศรีเทพไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นพวกเราเองในเมื่อภาคภูมิใจแล้วดีใจแล้วก็ต้องร่วมกันช่วยกันในการอนุรักษ์ด้วยแล้วไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่มรดกโลกของประเทศไทยเท่านั้นเวลาเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมรดกโลกของประเทศอื่นๆเราเองก็ต้องร่วมกันดูแลร่วมกันอนุรักษ์ด้วยเพราะไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ทุกประเทศทั่วโลกต้องร่วมกันในการดูแลนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่แปดแล้วคุณผู้ชมสามารถจะติชมรายการรวมถึงส่งประเด็นที่อยากจะให้เราไปหาคำตอบรวมถึงแหล่งข่าวคนไหนที่อยากจะให้เราพูดคุยด้วย
อืม
ส่งมาได้นะคะผ่านทาง Inbox Page Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปดสิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะสำหรับวันนี้ท่านอาจารย์ธนงศักดิ์หาญวงศ์ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ